ขั้นตอนการติดตั้งแม่พิมพ์ Die Setup การใช้รถ Die lifter เพื่อเคลื่อนย้ายแม่พิมพ์ ขั้นตอนแรกเตรียมแม่พิมพ์ที่ต้องการผลิตจากชั้นวางแม่พิมพ์ ต่อไปนำแม่พิมพ์ มาวางที่โต๊ะเพื่อทำการตรวจสอบพร้อมเอกสาร หลังจากนั้นเข็น Die lifter มาที่โต๊ะ ทำการยก Die lifter ขึ้น โดยให้ต่ำกว่าโต๊ะเล็กน้อย หลังจากนั้นต้องใช้2คนในการช่วยดึงแม่พิมพ์มาที่ Die lifter หลังจากนั้นยก Die lifter ขึ้นเล็กน้อย ดึงแม่พิมพ์มาให้สุด ทำการล็อกตัวล็อก ขั้นตอนต่อไป นำ Die lifter ลง ให้ต่ำเกือบสุด ทำการเข็น Die lifter ไปที่เครื่องจักรที่ต้องการผลิตต่อไป